ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เอส พี ที เอส พวกผมนายอาร์ม วันนี้เราก็มาอยู่เกมแนวการ์ด ก็ไปเจอมาเหมือนเดิม แล้วก็ภาพสวย ใครเคยเล่นเกม Clash Royale ก็จะเป็นสไตล์นั้นเลย ก็ ไม่รู้ว่าแนวอะไร ก็เดี๋ยวกดเล่นให้ดูสักเกมหนึ่งก่อนเริ่มเลยก็คือสงครามมุมซ้ายนี่ป่ะ ค้นหาห้องไม่นานแล้วก็เกมไม่ค่อยยืดเยื้อเท่าไหร่ทุกคน ก็ สนุกใครที่ชอบเกมแนวนี้บอกเลยแนะนำแต่ว่ามันแนวอะไรนะ <laughs> เออ อาร์ พี จี วางวางฮีโร่ลงไปแล้วก็มันตีกันอ่ะเออ ก็มา ขั้นแรกเราจะมีสร้างฐานทัพด้วยทุกคน ก็ตรงนี้ อ่า สิ่งที่เราปลูกได้ก็จะมีค่าย อันนี้ไว้เพิ่มจำนวนฮีโร่ ตอนนี้เราลงฮีโร่ได้สิบตัว ถ้าเราสร้างอันนี้ก็จะเพิ่มจำนวนได้อีกสิบนั่นเอง โอเคแล้วอันนี้ก็ ต่อมา เราก็จะมีค่าคอร์สเป็นหินอัญมณีเอาไว้เสกสร้างสิ่งของต่างๆ รวมถึงการ เรียกฮีโร่ด้วยนั่นเองทุกคน มาขั้นแรกเราก็จะมีฮีโร่หลากหลาย อ่า ตอนนี้ปลดล็อกมีแค่นี้ก่อน ซึ่งเราจะซื้ออัศวินมา เพราะว่าแม่ทัพเราคือตัวนี้ จะเป็นสายธนูคือยิงไกลนั่นเอง เราเลยต้องหาตัว ระยะประชิด ไว้ปะทะ ให้นางนั่นเอง ก็ เป็นแนวออนไลน์ที่ ค่อนข้างสมบุกสมบันทุกคน เออ แรกๆก็จะง่ายนี่แหละ แต่หลังๆเนี่ยสู้คนอื่นไม่ค่อยได้ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร เขาเก่งเกินมั้ง เออ มา เราสร้างแร่อัญมณีกัน โอเค ฟาร์ม ช่วงต้นเกมก็บอกเลยว่าฟาร์ม เกมหนึ่งก็ ไม่เกินห้านาที ที่จริงก็ไม่ถึงขนาดนั้น เออ ดูด้วยว่าฝั่งศัตรูเนี่ยเก่งมากแค่ไหน เออ อาจจะตึง <laughs> เออ ถ้าเจอคนเก่งๆก็อาจจะตึงหน่อย เออ ซึ่งแน่นอนเราสร้างๆไป ช่วงนี้ช่วงฟาร์ม เราจะวางไว้อย่างนี้ก่อน โอเค สิ่งที่ต่อมาควรทำก็คืออัปเกรดฐานใหญ่เรา โดย โดยกดรูปค้อนนี้ เออ แต่ว่าแต้มต้องถึงที่เขากำหนดด้วยนะ ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เมื่อกี้ ช่วงนี้ก็ช่วงเวลาแห่งการรอทุกคน ฟาร์มไป เราไม่ต้องรีบ เรา รอจังหวะ เดี๋ยว อ่ะ ส่งทหารไปสอดแนมหน่อยทุกคน ที่จริงเราไม่ต้องส่งทหารแล้ว เราใช้แว่นเนี่ยขยายดูได้ ก็จะประมาณนี้ทุกคน โอเค เขายังสร้างมาไม่ถึงจุดนี้นะ ถือว่าเราได้เปรียบอยู่ทุกคน โอเค เขาปล่อยทหารมา โอ้โห โอ้โห เยอะซะด้วยทุกคน โอเค เรา เราส่งทหารฝั่งเราไป โอเค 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 ยิง นี่ ตัวแม่ทัพเราก็จะมี skill ด้วยทุกคน เป็นเหมือนคล้ายๆ ulti นั่นแหละ เขาปล่อยทางขวามา เราส่งทหารอัศวินไป โอเค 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 ได้อยู่ทุกคน ถือว่าได้เปรียบได้เปรียบอยู่ละ จังหวะถอย จังหวะถอย สวนกลับ โอเค เรามีถอยได้นะทุกคน เออ เพื่อที่แบบถ้าแม่ทัพเราเลือดเหลือน้อยอะไรอย่างเงี้ย เราก็กดถอยเพื่อที่จะได้ save save เลือดแม่ทัพเราไว้ ต่อมาสิ่งที่เราจะ อ่า เป็นทหารทางอากาศดีกว่าทุกคน โอเค แล้วก็ตัวนี้โหดมาก มนุษย์มังกรเนี่ย ตีแบบเป็นวงกลม เออ โดนหลายศัตรูนั่นเอง โอเค อันนี้ปล่อยทหารทางอากาศไปทุกคน ก็นี่ต่อมาเดี๋ยวเราจะเรียกกิ้งก่าซาลาเมนเดอร์ของเรา เออ ก็วิธีการเล่นก็ถ้าไปลึกๆอาจจะต้องตึงหน่อย ใช้เทคนิคสติ ส่วนตอนนี้เราเวลยังไม่เยอะมาก เราเน้นหมาหมู่ไว้ก่อนทุกคน แล้วก็จะมีหลายขั้นอย่างที่เห็น เราก็ต้องอัปเกรดด้วยคอนนี้ไว้ก่อน แต่ขั้นสามเราไม่น่าจะถึงละ ป้อมฝั่งตรงข้ามน่าจะแตกละ โป้โอเค นี่แหละ ก็จะเป็นแนวๆนี้ทุกคน เออ ใครที่แบบชอบเกมแนวนี้ก็แนะนำเลย สนุกมากภาพสวย เออ สร้างฐาน สร้างฐานแล้วก็ไปตีบ้านคนอื่นเขา จะบอกว่าคล้ายยูริไหมก็เป็นแนวนั้นแหละ เออ ใครเคยเล่นยูริไหม Red Alert อะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นแนวนี้ ก็มารับรางวัลรายวันภารกิจ ก็จะมีเติมแพ็คด้วย วี ไอ พี อะไรอย่างงี้ ซึ่งเราแน่นอนใส่ฟรีอยู่ละ <laughs> เราไม่จำเป็นต้องเติม เพราะเราไม่มีตังค์ <laughs> โอเค เราก็จะมีระบบกิลด์ อ่า ทุกคน กิลด์ อ่า ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครจะมาเข้ากิลด์นี้ก็มา ผมก็กดขอไปมั่วๆนั่นแหละ เออ แล้วก็จะมีนี่ เล่นกับบอทก็มีทุกคน ฝึกเป็นการฝึก แล้วก็นี่จะเป็นอัปเกรด ตอนนี้ผู้บัญชาการหรือแม่ทัพเนี่ยก็จะมีทั้งหมด เจ็ดตัว เออ ของเราก็จะมี <laughs> มีแค่ตัวเดียวเป็น เป็นนักธนู เป็นเอลฟ์ธนู โอ้ แล้วก็จะมีนักดาบ อุ๊ย ชอบตัวนี้ โอเค เท่ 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 นี่เป็นนักเวท อ่ะ น่าจะเป็นนักเวทนะ เออ อันนี้เหมือนจะเป็นอัศวิน เออ โห ตัวบึกมาก เนี่ยเหมือนจะเป็นคนแค้อะไรนั่นแหละ นอริก เป็นช่างอะไรอย่างงี้ป่ะ เออ นี่นักบุญใส่พระ โอ้ น่ารัก โอเค โอ้ นี่ นี่ตัวนี้ปืน แล้วก็จะมีขั้นหนึ่ง โอเค ฮีโร่เนี่ย ณ ปัจจุบันก็จะมีแค่นี้เลยทุกคน มียังไม่เยอะเกมเพิ่งออก แต่ตอนไหนไม่รู้ <laughs> เออ เพิ่งออก มันยังไม่เข้าไทยนั่นแหละ เออ ถ้าเข้าไทยเราก็น่าจะมีอัปเดตมากกว่านี้ เราก็จะมีระบบอัปเกรด อุ้ยปราสาทเวลสามแล้วทุกคน ก็จะมานี่อย่างตัวนี้ก็จะมีอัปเกรดถ้าเราสะสมการ์ดถึง ก็จะมีให้ดูเติบโตขั้นถัดไปแล้วว่าเติบโตขั้นสูงสุด คำแนะนำต่างๆสิ่งมีชีวิตที่ทำให้สามารถ เออไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่ทำให้สนามรบยุ่งเหยิงเป็นกลุ่ม ว่ากันว่าถ้าอยู่โดดเดี่ยวมันจะอยู่ได้อย่างอ่อนน้อมหมาหมู่ <laughs> ตัวนี้เน้นหมาหมู่ทุกคนเอาติดติดธง อันนี้ขั้นสองก็จะมีประมาณนี้ทุกคนเออ ก็ขั้นสาม ประมาณนี้ส่วนอันนี้ไม่ใช่ขั้นสี่แต่เป็นสติกเกอร์ <laughs> เออ ก็ใครที่มีตังค์หรือว่ารีบก็มาเติมได้มีตั้งแต่แพ็คแนะนำ แพ็ครายเดือน ไม่ไม่แพงมากถูกถูกอยู่ทุกคนแล้วก็มันจะมีกล่องสมบัติเอาไว้เปิดการ์ดมาอัปเกรดนั่นเอง แล้วก็แพ็ครายวันอะไรพวกนี้ ซึ่งไม่เสียเวลา ระบบคร่าวๆก็จะประมาณนี้แล้วก็จะมีการต่อสู้ร่วมกันตรงนี้จะเหมือนไปลุมบอท เหมือนลง dungeon duo สองคนตรงเนี้ยแต่ว่าอาจจะไม่ได้มาเล่นให้ดูเพราะว่าใช้เวลานานเดี๋ยวไปกดสงครามอีกสักแมตช์ให้ดูทุกคน ไม่ยากเก็บถ้วยไปเรื่อยๆทุกคน คนเขาก็ฝีมือพอๆกับเราแหละเพราะว่าสุ่มสุ่มค่อนข้างดีนะไม่เวลเยอะเกินเราไม่ไม่กากเกินเราสนุกอยู่พอสู้ได้ แล้วก็ map ตรงนี้ที่จริงจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆที่จริงไม่ซ้ำกันเลยนะทุกคน map นะตรงเนี้ย ก็เดี๋ยวเรารออัพ นี่วางฐานตรงนี้ก่อน โอเค เดี๋ยวรอบนี้จะจะพยายามให้ถึงขั้นสามเสกพวกตัวโหดๆมาให้ดู บอกเลยว่า โอ พี มากแต่ว่าค่าไล่ค่าไล่ก็จะสูงตามไปด้วย โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเราลอง searching ก่อนโอเคเขาสร้างมาเขายังไม่สร้างฝั่งนี้นะ แสดงว่าฝั่งเขายังไม่ได้ กว้างมากอาณาเขตยังไม่ยิ่งใหญ่ ต้องบอกว่าเป็นข่าวได้เปรียบเราทุกคน เออ โอเค โอเคเราสร้างรัวๆเราสร้างรัวๆทุกคน โอเค ที่สำคัญอ่ะเราต้องรีบเก็บ เออสร้างเป็นพวกผลิตแร่น่ะเออสำคัญมากๆทุกคน เพราะจะทำให้เราเสกฮีโร่ได้เยอะนั่นเอง ส่วนไอ้ค่ายทหารนี่ก็สำคัญอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นสิ่งที่จะทำให้ เราเสกฮีโร่ได้เยอะ จำนวนเกมนี้เน้นจำนวนจริงๆ เออสำคัญคือจำนวนทุกคน จำไว้ เก่งไม่กลัวกลัวมาเยอะ โอเค มาเราใช้คอนอัพเป็นขั้นสอง โอเคเขาโอ้เขามาถึงตรงนี้นะจริงๆโอเคเราอย่าไปหวั่นเดี๋ยววันเดี๋ยวเราลองเสกพวกกิกกี้พวกนี้ก่อน โอเค เออเฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้ว เร็วซะด้วย เร็วซะด้วยเรายังไม่ทำมา อืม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 เน้นหมาหมู่ ตัวนี้ดีมากทุกคนเพราะว่า <laughs> มันค่าไล่น้อยดูดิ <laughs> จำนวน โหอย่างเยอะทุกคน <laughs> บอกแล้วเราเล่นหมาหมู่โอเคเราไปทางขวาด้วย เอ้าตายหมดแล้ว ว่าจริง โอ้ยมันกากอะตัวมันกากอะ เราเอาไฟแล้วกันทุกคน โอ้ยปั๊มโอ้สู้ไม่ไหว ตายแล้วทุกคนสวยแล้วสวยแล้ว เฮ้ยปล่อยไฟผิด อ๋อแย่ สวย สวยแล้วทุกคนตานี้ไม่น่าจะชนะ โอเคโอเค โอ้โหตายหมดเลยอะ โอเคก็ประมาณนี้แหละมีแพ้มีชนะเป็นเรื่องปกติทุกคน เออการวางหมากสำคัญมากทุกคนถ้าเราวางพลาดก็จะเป็นแบบเมื่อกี้เลย ตายหมดตายหมด ตายยกตี้ เออ ยื้อไม่ยอมเรายื้อเราใส่ยื้อ เราใส่ยื้อเออ อุ้ย เราต้องยื้อ เราใส่เยอะอยู่แล้วทุกคน โอเคโอเค โห สู้ด้วยยาก ต้องบอกว่าฝั่งเราตอนนี้เสียเปรียบเป็นอย่างสูง เฮ้ยเรากดทหารไม่ออก โอเคโอเค โห โอเคแป๊บหนึ่ง ตรงนี้เราปล่อยไฟเผาไหม้ซะ โอเค โอเค โห ทุกคนว่าจะชนะได้ไหม เราอย่าเพิ่งหมดศรัทธาทุกคน เราอย่าเพิ่งหมดศรัทธาทุกคน เอาดิเอาดิวะใครมันจะไปยอมกัน ใครเขาจะมายอมกัน เราไม่ยอมง่ายๆหรอก เจ้าคนชั่วช้า ทุกคนเราบอกแล้วเราใส่เยอะ โอ้โห ไม่น่าจะไหวแล้วทุกคน รอบนี้ เอื้อ ก็ประมาณนี้แหละทุกคน ค่อนข้างลุ้นระทึก <laughs> เออ สู้ไม่ไหวไม่แปลกนะทุกคน เออ เราแบบวางแผนพลาด ต้องใช้สมองด้วย เออ ที่สำคัญ สติก็ต้องมี <laughs> เออ เราชะล่าใจ ก็นี่แหละ มาเล่นได้เรื่อยๆ ถ้ามีเกมอะไรหนุกๆแนะนำสไตล์แตกต่างก็จะมาแนะนำให้ ถ้าเจอกันคลิปต่อไปแล้วกัน บ๊ายบาย จุ๊บๆ